สวัสดีค่ะลสา Victory Mind นะคะ วันนี้เราจะมาแสดงให้เห็นถึงวิธีการซื้อเอ่อสถานะเนี่ยค่ะ คือเลเวลของลสาตอนนี้อยู่ที่เลเวลห้านะคะ แล้วก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สิบ วันนะคะ เราจะมาดูว่าวิธีการซื้อเอ่อสถานะหรือว่า ต่อเวลาของเรานะคะ ในการที่จะได้รับสิทธิพิเศษในการสะสม แอดแพ็ก แล้วก็ค่าแนะนำจนถึง ห้า ชั้นเนี่ยทำยังไงกันบ้างง่ายๆนะคะ มาที่ ตัวนี้เลยนะคะ มาที่สถานะนะคะ แล้วก็ ไปที่ซื้อและสายจะซื้อเพียงแค่ หก เดือนนะคะ คลิกซื้อ หก เดือน แล้วก็ ใช้ นะคะใช้ ตัวนี้นะคะในการซื้อ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จสิ้น จะสังเกตได้ว่า เดี๋ยวเรา refresh นิดนึงนะคะจำนวนบัญชีโฆษณาของฉันลดลง จำนวนวันเพิ่มขึ้น ง่ายๆแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ